เออแรงแรงแรง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออเออ
โอ้ไม่ต้องเหลงหรอก
รับไปเลย หนึ่งพัน บาท เกมนี้มีชื่อว่าลากทิชชู่ให้ถึงเส้นชัยใครลากได้ไกลสุดเอาเงินรางวัลไปนั้นไปเลย
โอ้
แต่ว่ามีแก้วน้ำให้เลือกสามใบเล็กกลางใหญ่ให้เป่ายิงฉุบกันใครชนะได้เลือกก่อน
เป่ายิงชุบโอ้
โอ
เวล้เลือกก่อน
แพ้ได้ไง
เอาไปเอาสีแดงครับ
หนึ่งสองสาม
แก้วกลาง
โอ้ยแก้วใหญ่สุดเลยเหรอมา โอ้ยโอ้
ได้ห้าสิบบาท
วาย
เฮ้ย
อย่านะ
ไอ้นี่โอ
โอ้โห
้ ย
ยี่สิบบาท
แรงไปหน่อยเมื่อกี้
ดีใจด้วย
สู้สู้เอาให้ได้สู้แรงหน่อยดึงแรงหน่อย
แก้ว มันไม่ใช่แก้วเมื่อกี้นี่มันหนักกว่า
แรงอีก เออนะ
เอ้ย
แรงอีก
เย้เราชนะพวกเราชนะ
รับไปเลยหนึ่งร้อยบาท
โอ้ได้
เร็วๆค่อยๆค่อยๆลูกโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าวนี่ได้ยี่สิบบาท
ไอ้
ยี่สิบบาท
อี
แพ้แน่นอน
เอออ้าว
เอ้ยโอ้โห
อะไร
คราวนี้ไม่ได้รางวัล
ก็แก้วมันหนักอ่ะ
เริ่ม
โอ้ยขาดแล้ว
รับไปเลยยี่สิบบาท
วายได้ยี่สิบบาท
อยากกับ
รับไปเลยหนึ่งพันบาท
นี่
รับไปเลยหนึ่งพันบาท
เมื่อกี้ว่าก็ได้นะ
ค่อยๆ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้โห
รับไปเลยยี่สิบบาท
โอ้ย
รับไปเลยห้าสิบบาท
แรงหน่อยแรงๆหน่อยดึงอ่ะ
เออ
รับไปเลยหนึ่งพันบาท
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดเดียว
ถึงแล้ว
รับไปเลยหนึ่งพันบาท รางวัลนี้มีของพิเศษให้ด้วยนะ
หุย
อุ้ย
เอาไปเลยครับ
ของเขาอยากได้มาดิ
โหอยากแล้วคืออะไรอ่ะ
มันคือยูโน่
โอ้
หุยเอ็น
โอ้ยมันมันมันเขย่าแล้วนะ
ใจเย็นๆค่อยๆรีบ โอ้
อ้า
รีบ
รับไปเลยห้าสิบบาท
โอ้ ก็มันจะขาดแล้วว่าเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ไม่ต้องเหลงหรอก
รับไปเลย หนึ่งพันบาท
ฮัลโหลพี่ อ๋อ มีเก็บเงินไหมคะ สองพันกว่าบาทเหรอคะ เออเออพี่เจ็ดเอาตังค์มาก่อนดิเดี๋ยวไปจ่ายค่าพัสดุก่อนเก้า
เพิ่งได้เมื่อกี้นะ
เออเอาไปยืมไปจ่ายก่อนประมาณสักสองพันเก้าโอเคค่ะค่ะพี่กำลังลงไปจ่ายค่ะ
โอเค เอ้ยสรุปวันนี้ได้รางวัลเท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้หักไปแล้ว
ยี่สิบ